สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเด้อมื้อนี้วันที่สามสิบเนาะ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนสมหวังบ่ สมหวังในฮานอยบ่ ในรัฐบาลบ่ลาวบ่ นี่ทำวันที่สามสิบ เดือนนี้กะ สองสามทุ่มนี่ละ บุคคลได้จัด <coughs> ทำคลิปฮานอยเนาะวันที่สามสิบเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าฮานอยมีแตกเด้อมื้อนี้เด้อสมหวังกันเนาะ มีแตกเลยฮานอย เต็มเต็มเลยฮานอยสามน้อยเลยพี่น้องเอ้ยน้อย เฉพาะกิจยามันเถอะมันบ่มีผู้ใดได้เข้าไปยุ่งกับมันดอกมันหลับก็ปล่อยเขาหลับไปเนาะ แต่ว่ากลุ่มนี้ให้มันมาตรฐานเนาะปูเนาะปูให้มาตรฐานแล้วเนาะ เบิ่งเด้อปูให้มาตรฐานแล้วแก้มือได้แล้วเนาะ ที่เฮาหลับมาหลายมือเมื่อวานก็ว่าหลับดอกมื้อนี้ มื้อนี้สามน้อย ผ่านหมดเลยสามน้อย น้อยแรก เฉพาะกิจ หลับพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นนั่น มันบ่มีผู้ใดเข้าไปดอก น้อยที่สองก็พิเศษเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมของ สิบหกพารวย Channel กับตาคุณพารวยก็มาติดตามต่อไปเด้อกดไลค์กดแชร์กันหลายๆแชร์บอกต่อๆกันไป ว่าเลขนี่เขาดีแล้วไปได้เด้อ ไผได้มืออื่นจังได๋ก็คอมเมนต์มาเบิ่งในเด้อตาติดตามให้กันและติดตามผู้ขุนหลายๆแน่เลขผู้ขุน วิ่งเขาดี รัฐบาลก็ ทั้งบนทั้งล่างเลยติดๆเลยเห็นกันเนาะ ก็มีหลายคลิปแน่ก็เบิ่งเอาตัวกลมตัวนั้นธรรมดาเนาะ เลขมันก็มีเลขคำนวณคือว่าล่ะผู้ขุนก็เป็น ผู้ทำคลิปเอง ผู้เปิด YouTube เอง ก็มีหลายอันไหนจักหน่อยแต่ว่าฮานอยนี่ กับ ฮานอยนี่มีคู่มือลาวก็มี ลาวมื้อนี้ก็มีมื้ออื่นก็จังเว้ากันเนาะมี ลาว ก็ซ้ำแตกกันละลาวก็ได้วิ่งรูดได้ทั้งล่างทั้งบนเลย เอาบ่ไปเว้าเรื่อง รัฐบาลกับ ลาวแล้วล่ะได้สมหวังกันหมดแล้วฮานอยก็ได้เนาะ ฮานอยก็ เออนอนลงอีหลานอนลงนอนลงหันก่อนเออให้ตาทำงานก่อนเด้อจังนอนอีหลี ตาจังสิเอาผ้ามาให้นอน แมวก็อยากนอนแล้ว ก็พิเศษก็มีพิเศษก็มีแตกเนาะพี่น้องเนาะแตกตรงๆแต่ว่าวิ่งบ่ได้เด้อวิ่งหาย พิเศษแตกตรงๆเลย สองสามนี่พิเศษแตกตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี เอ้ยบ่แม่น ปกติ ก็วิ่ง เขาหนึ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ เขาหนึ่ง คันวิ่งรูดนี่ได้เทิงล่างเทิงบนเด้อพี่น้องได้ได้สิบสอง กับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งนี่เป็นตัวแตกซะเนาะเป็นตัวกลับ วิ่งหนึ่งนี่มี หนึ่งหนึ่งสองบน ศูนย์หนึ่ง ล่างหนึ่งนี่ติดหมดเลยวิ่งหนึ่ง สี่บ่ได้ว่ากันสี่มันออกไปแล้วสี่อยู่ตั้งหากคันวิ่งนี่ วิ่งหนึ่งติดทั้งล่างทั้งบนนอนลูดผ่านหมด ทั้งลูดทั้งวิ่งธรรมดาผ่านหมดเด้อพี่น้องเด้อ ของ ปกติ มาในของพิเศษ ของพิเศษกับมาดีคือการของพิเศษก็ได้ วิ่ง เก้าวิ่งศูนย์ ถ้าลูดกะติดหมดคือกัน วิ่งธรรมดาก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง ทั้งบนก็ได้เจ็ดเก้าสอง บน ล่างก็สี่ศูนย์นะพี่น้องเนาะ วิ่งก็ติดลูดติดเลยลูด ได้ค่าปลาทูได้ค่าลูกไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเขา สามน้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะน้อยเฉพาะกิจนั่นบ่มีผู้ใดสินั่นเท่าใดดอกให้เอาให้เบิ่งซื่อๆจัดให้ซื่อๆเนาะ บาดนี้กัน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามกันไปผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ได้ ผู้เก่าผู้เดิมก็ยับถิ่มยับปากันเด้อซอยส่งเสริมกันบอกหมู่บอกพวก ผู้ใดยัง ติดตามฮานอย ยังติดตาม รัฐบาลยังติดตามเล่า ของช่องสิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวยนี่มาตรฐานที่สุดคือของปู่ขุนมาตรฐานที่สุด เดี๋ยวนี้ ได้มาตรฐานเลยอันนี้ก็นี่ เก้าศูนย์นี่คือแตกได้หมดทั้งบนทั้งล่างเลย เก้ากับศูนย์ ได้เก้าสองกับสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ขันรูดก็ได้ ได้ ผู้ใดรูดผู้ใดเข้ามารูดมาวิ่ง ได้ตรงๆได้หมดทุก ทุกทิศทุกทางอะเนาะเอ้าบาทนี้สิเป็นตัวใดกะ ของวันที่สองเนาะ เอาของวันที่สามสิบเอ็ดสองมันเป็นของเรา ที่สามสิบเอ็ดมื้อคือมื้ออื่นนี่สิเป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่งเด้อก็มาเชียร์กัน มาให้กำลังแรงใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ขุนได้มี สมาธิ คัดสรรเลขเบอร์ให้พี่น้องได้เห็นเนาะ เอา เว้าหลายใหญ่ห่าง เพื่อว่าเป็นการเสียเวลา จัดไปเลย ฮานอย เฉพาะกิจ จัดเลยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิรอลุ้นอยู่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ สี่เก้า สี่เก้า เก้าศูนย์ มื้ออื่นกับมื้อฮื้ออาจสิหาจังหวะ ทำคลิปยากแน่จักหน่อยเนาะ เอฟ ซี อดรนทนรอเอาเด้อเฮ็ดจั่งใดก็ต้องจัดให้คือเก่าเพราะว่าเป็นปีใหม่ก็สิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยก็อาจสิ รอจังหวะเสียงหมดจั่งเฮ็ดเนาะ เอฟ ซี เข้าใจแต่ว่าได้เบิ่ง ส่งท้ายปีเก่าตลอดละบ่ได้ขาดดอกต้องหาจังหวะทำให้ได้ จังหวะเสียงเงียบก็ขึ้นคือเก่าหั่นล่ะ เจ็ดเก้า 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 ห้าศูนย์ ต้องหาจังหวะอัดจังหวะ นั่นให้ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ บ่ให้ เอฟ ซี รอลำจนรำคาญดอก ปีใหม่สองมื้อ อาจสิมีเสียงกึกกึกคักแหน่จักหน่อยคนฉลองปีใหม่กันเนาะหกหนึ่ง หกหนึ่ง ก็สิจัดให้คือเก่านั่นละ หกหนึ่งแปดห้า แปดห้า เอฟ ซี ผู้รอคอยก็ได้เห็นละบ่ได้ ขาดกันดอกวิ่ง จะได้เบิ่งตลอดนั่นล่ะ ต้องหาจังหวะให้ได้ วิ่ง วิ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ วิ่ง เข้ามาเข้ามาเข้ามา เรียกแม่นๆหวยแม่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่นๆก็ทุกสำนักละเดี๋ยวนี้ วิ่งเจ็ดศูนย์ กลมเด่น เจ็ดศูนย์ ตัวรอง ห้าศูนย์ ห้าศูนย์รอง ห้าศูนย์รอง เบิ่งกันไปแชร์กันไป ติดตามกันไปเด้อ เอฟ ซี เด้ออย่าปล่อยกันถิ่มเด้อ พิเศษ เลขสิบมือกับว่าเขามือหนึ่งทันละน้อย เอฟ ซี เนาะ ของปู่ขุน พิเศษหกเก้า หกเก้า หกเก้า หนึ่งสาม หนึ่งสาม ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง ไปเต็มเต็มจักหน่อยจังเบิ่งง่ายห้าหนึ่ง สี่ห้า สี่ห้า ไปกันได้เนาะ เอฟ ซี เนาะทั้งลาวทั้งไทยทั้งน้อยเนาะมื้อนี้เนาะวันที่สามสิบนี่ ลำซ้ำกันผู้ใดใดจังได้ก็ คอมเมนต์มาให้เห็นในเด้อมื้ออื่นเด้อ สี่ห้าห้าสอง บอกปูแน่ห้าสอง ห้าเก้า ห้าเก้า เจ็ดห้า เจ็ดห้า วิ่ง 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 ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง ห้าเก้าวิ่ง กลมห้าเก้า ล่อง ห้าสี่ห้า ห้าหนึ่ง นี่ล่องอยู่นำกันนี่ แล้วก็ ปกติว่านี่ปกติ ปกติ ปกติ จับคู่ หก เจ็ด หกเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดห้า สามแปด สามแปด สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เก้า แปดสี่ แปดสี่ เก้าสาม โอ้จ่อกันเนาะบ่เป็นหยังดอก ลืมไป เก้าสามเอาเก้าสาม เก้าสาม เก้าสามเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเด้อ วิ่ง มาตรงกันอีกแล้ว ตัววิ่งกับตัวนั่นก็ได้วิ่ง นับอีกจักหน่อย สามแปด นับไปสิไกลๆกันจักหน่อย สามแปด เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเก้าสามอย่าสับสนเด้อ เบิ่ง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  ขอโทษขออภัยลางเที่ยก็เขียน แง่ๆซิ่งๆกันไป กลมเด่นกับสามแปด ตัวรองกับสี่เก้า สามารถแตกได้สามน้อยเลยพี่น้องเนาะ ได้สามน้อยเลยเข่าสามน้อยเลย เออเข่าน้อยทีพี่น้องติดตามซ้ำไหม วี ไอ พี จับคู่ สองสาม สองสาม สามสี่ สามสี่สี่เก้า สี่เก้า เก้าศูนย์ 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 สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สี่สอง วิ่ง วิ่ง สามสี่ สาม สี่วิ่ง วิ่งสามสี่ กลมเด่นสามสี่ สามสี่ร่องสี่เก้า สี่เก้า เก้าศูนย์ ศูนย์ หกสาม ศูนย์เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ห้าแปด โอ้ขุน เอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้มามาเบิ่งผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วแคปหน้าจอแจ้งอยู่ดอกเนาะ หากผู้ใดเห็นบ่ชัดก็ให้ลูกหลานเบิ่งให้เด้อ กล้องมันขาสูงมันยับลงอีกบ่ได้แล้ว ทำนี่ละ ให้เขามาเบิ่งแล้วก็ได้แคปหน้าจอแคปหน้าจอ นี่คือช่องสิบหกพารวย channel เอามาฝากกับช่องตาขุนพารวยเด้อ ปู่ขุนเป็นผู้จัดทำ ฮานอยก็มีสาม สามน้อยเด้อมื้อนี้เด้อมีแตกสอง ไอ้ที่สามก็ซ้ำแตกแล้วมันเข้าเต็มเต็มครับ ทั้งบนทั้งล่างเลย คันผู้ใดหลุดก็ได้เอ้า ก็มาส้มมาส้มวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม มื้อสิ้นปีพอดีเนาะพี่น้องเนาะสิ้นปีหกห้า มื้ออื่น ก็สิ้นปีพอดีวันเสาร์สิ้นปีวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะ สิ้นเสาร์หาพอดีเลย ผู้ใดเกิดวันเสาร์อาจสิดวงดีดวงแข็งเด้อปีนี้เด้อ เพราะว่าสิ้นสิ้นปีวันเสาร์พอดี สามสิบเอ็ด อาจสิดวงแข็งคนเกิดวันเสาร์ เอา เมืองกันพี่น้องเอ้ยฮานอยวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบห้าเฉพาะกิจ จับคู่เจ็ดศูนย์ สี่เก้า เก้าศูนย์เจ็ดเก้าห้าศูนย์ หกหนึ่งแปดห้า วิ่งเจ็ดศูนย์กลมเด่นเจ็ดศูนย์ล่องห้าศูนย์ พิเศษ หกเก้าหนึ่งสามห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าสองห้าเก้า เจ็ดห้าวิ่งห้าเก้า กลมเด่นห้าเก้าล่องห้าหนึ่งสี่ห้าล่องสองโต ปกติหกเจ็ดเจ็ดห้าสามแปดสี่ศูนย์ สี่เก้า สี่แปด เอ้ยสี่เก้าแปดสี่เก้าสามวิ่ง สามแปดกลมเด่นสามแปดล่องสี่เก้า วี ไอ พี สองสามสามสี่สี่เก้าเก้าศูนย์ สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สองวิ่งสามสี่ กลมเด่นสามสี่ร่องสี่เก้าเก้าศูนย์ กับเมื่อนี้กะ เอฟ ซี ทุกคนกะสิ พอได้ใส่ได้ซอยกันอยู่ละที่เนาะฮานอยแตกมีสามรอบอยู่ กะทางสองสิบหกพารวย channel หรือสองปู่ขุนเอามาฝากเด้อให้ลำลำเรื่อยๆกันมืออื่น เรื่อยกันต่อไปผู้ใด โศกผู้ใดมีโศกมีลาภรัฐบาลหรือเล่าวกะ คอมเมนต์มาให้เบิ่งในเด้อมืออื่นเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ให้ทุกกูทุกคนประสบ <coughs> ประสบแต่ความโชคดีร่ำๆรวยๆเงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ มื้ออื่นก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแล้วเฮาวันที่สามสิบเอ็ดแล้วมื้ออื่นวันเสาร์ ผู้ใดเกิดวันเสาร์ก็สิไข่เพราะว่าสิ้นปีท่วมกับวันเสาร์พอดี เป็นคนที่ดวงแข็งดวงกล้าละคนเกิดวันเสาร์สิ้นปีส่งท้ายพอดี สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดี